ที่11เหมือนกันเป็น27อ่ะ ตัวนี้นี่ตัวนี้ตั้งให้มันเป็น27 21แล้ว12 3 4 5 26 27โอเคแล้วก็กดรูปนาฬิกาไปเคลียร์โอเคเสียบปลั๊ก
เดี๋ยว
เสียบปลั๊กไว้เลย เปิดแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้มีไฟนะ
ครับ
ลองวัดไฟดูที่ว่าตอนนี้นะครับ
เฮ้ยมันได้ไหม
เครื่องมันยังไม่ทำงานเครื่องมันยังไม่เปิดไฟที่มันจะออกมาใช้งานก็คือตรงจุดนี้ครับเราวัดไฟตรงที่จุดจะใช้งานมีไหม
อยู่ที่ 600
ไฟเข้า ตอนนี้ไฟเข้ามีใช่ไหมครับ
มีครับ
ไฟเข้ามี
มีครับ
ไฟเข้าที่ timer มีไหม มี
ยังไม่มาครับ เอสิยังไม่มาครับจิ้มไปดีจิ้มไปดีหนุ่ม
เมื่อกี้มันยังมาอยู่เลย
หนุ่มเอาไม้ไปยังงดไปงดแล้วมีครับ
มี
มีครับ
นี่เลย
มีครับ มีครับ
ตอนทางออก ที่เราจะไปใช้งานคือตรงนี้
มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ทิ่มไว้เลยดูที่ว่ามันจะมาตอนไหน
เฮ้ยไม่ทิ่มกลับมา
เพราะตอนนี้เราตั้งให้มันเปิดที่ 11:26 น.นะครับตอนนี้มันได้แค่25นะครับ
อีกนาที
อีกประมาณนาทีนึง ดูว่าไฟตรงนั้นจะมาไหม7 6 5 4 3 2 1เปิดนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะมีไฟมาแล้วเห็นไหม
เปิดแล้ว ไฟมาแล้ว 220
เราตั้งไว้ให้มันทำงานแค่1 นาทีนะครับ
ครับ
แค่1 นาทีมันก็จะตัด เดี๋ยววัดไว้ก่อน รออีกประมาณให้มันทำงานให้ปั๊มให้อะไรทำงานสัก1 นาทีก่อน
ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงาน
ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะครับไฟมันออกมาแล้วปั๊มกำลังทำงานอยู่ รออีกสัก แป๊บหนึ่ง
โอเค
พอเราตั้งปิดไว้ที่ 11:27 ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานไปเรื่อยๆมันดูดน้ำอยู่ ขึ้นแท้งขึ้นอะไรอยู่9 8 7 6 5 4 3
2
2
1